ก็โอเคนะครับ สวัสดีทุกท่านนะผมครับผมนายซิลมานะครับบอกเกม War Thunder นะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับ Panzer โฟร์ ทับ เจ็ดสิบ V นะครับผมนะ คันนี้ก็ <laughs> เออกว่าจะได้มานะครับ อยู่ใน tier สามนะครับ ปลายสุดของ tier สาม เป็นอยู่ทางของสายทางของ Destroyer Tank นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้พูดพร่ำทำเพลงอะไรก็เร่งรีบกันหน่อยดีกว่านะครับ โอเค Panzer โฟร์ ทับ เจ็ดสิบ V นะครับ อยู่ใน tier สาม rank สาม อ่าอัตราการเล่นอยู่ที่ ห้าจุดสาม นะครับ Reward Lion ร้อย เอ่อมีโบนัสให้ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีโบนัส Research Point โบนัสบวกอีกห้าสิบ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สลับสลับสายทางนั้นๆนะครับ เอ่อน้ำหนักสุทธิอยู่ที่อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดแปด ตัน ก็ถือว่า อ่าก็หนักอยู่บ้างนะ หนักเลยรู้ <laughs> Engine Power อยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า เอช พี ที่ สามพัน อาร์ พี เอ็ม นะครับ เอ่อความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าเร็วดีนะครับ อ่าการหมุนองศาก็คือ มันประมาณ ห้า องศานะครับ เล็กน้อยแป๊บเดียวนะครับ มันก็มันไม่เชิง มันมันไม่ใช่พวกหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะ มันเลยอาจจะน้อยนะครับ แล้วก็อ่าทั้งเรื่องเกราะ อ่าทั้งตัวเกราะบนแล้วก็ตัวเกราะป้อมแล้วก็ตัวเกราะตัวเนี่ยจะเท่ากันนะครับ ดังนั้นเลยไม่ต้องผมไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะครับ โอเค มาเอาว่ามาที่ตัวของมันดีกว่านะครับ ด้านหน้า แปดสิบ ด้านข้าง ด้านข้าง สามสิบ นะครับ เดี๋ยวนะ ต้องดูฝั่งไหนวะ นี่นี่นี่อันนี้ตรงนี้ครับเควนสีเหลืองป่ะ นี่คือนี่คือตรงตัวมันนะครับ ตรงตัวข้างในมันอีกทีอ่ะ <laughs> คืออยู่ตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ย เออ ประมาณสาม สามสิบมิลลิเมตร แล้วก็ด้านหลัง ยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับ นี่ แล้วก็ตรงป้อมก็คือเท่าเท่ากันนะครับ เท่ากันเลยนั่นคือตัวก็คือ แปดสิบ แต่ว่าด้านข้างตรงนี้คือ สี่สิบ นะครับ แล้วด้านหลังคือ ยี่สิบสอง อ่า ยี่สิบสอง อ่า เห็นไหมครับ ส่วนเรื่องเกราะตรงนี้ก็มันหนาอยู่แล้วครับ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า แล้วตรงนี้คือ ยี่สิบห้า นะครับ ตรงนี้ก็ แปดสิบ มีความลาดเอียงอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้หนา แปดสิบ นะครับ แล้วก็ลาดเอียง ห้าสิบ ห้าสิบ องศา นะครับ ห้าสิบ องศา ไม่เป็น อันนี้ สี่สิบเจ็ด องศา นะครับ อันนี้สำหรับรถถังคันนี้นะครับผมก็อ่าสิ่งที่ทุกท่านเห็นนะว่ามันจะมีเกราะเสริมเข้ามานะครับ นั่นคือเห็นเห็นป่ะด้านข้างนะครับ ด้านข้าง อันนี้เป็นเกราะบางๆนะครับ บางๆ แค่ ห้า มิลเองนะครับ แต่ก็ก็พอกันได้อยู่แล้ววะ นะครับ พอกันได้อยู่ อ่านะครับ แล้วก็มีเกราะที่ป้องนี่เป็นตรงนี้เกราะด้านหลัง ก็ถือว่าเป็นโล่ได้ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่านานๆทีจะมีประสิทธิภาพนะครับ นานๆทีจริงๆ ย้ำว่านานๆนานๆทีมากๆนะครับ ไอ้พวกเนี้ยมีมีผลต่อการยิงนะครับ ไอ้ที่มันขึ้นสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันมีผลมาก ถ้าสมมติว่าถ้าคุณโดนยิงตัวตัวเนี้ยปั้งไอ้ตัวเนี้ยหายนะครับ หายไปเลยอ่ะ ไอ้นี่ก็หายเหมือนกัน เมื่อตัวตัวที่แล้วนะครับ ไอ้แยกแพน Panzer ของเรานะครับ ผมตัวนั้นเราก็ผมก็เพิ่งเห็นว่าไอ้ตรงที่จำได้ไหมที่ตรงเนี้ยมันมีไอ้สายพานที่มันคล้ายๆเกาะอยู่ข้างหน้าตรงเนี้ย เออ มันถูกมันถูกยิงแล้วมันก็กระเด็นหายไปเลย <laughs> นะครับ มันก็สามารถช่วยได้บ้างนะครับ ไอ้พวกเกราะพวกนี้ ไม่ว่าไม่มากก็น้อยก็ตามนะครับ แต่บางทีมันก็ อ่าพยายามเอาด้านหน้าเข้าจะดีกว่าเยอะนะครับ ย้ำว่าดีกว่าเยอะ โอเค มาที่การเจาะเกราะนะครับผม การเจาะเกราะนี้มันเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ โดยทั่วไปโดยใช้ standard standard ไอกระสุน standard ธรรมดาอันนี้นะครับ แต่ถ้าคุณอยากรู้จริงๆว่ามันยิงได้ขนาดไหนคุณต้องดูข้างล่าง คุณเห็นปะอันล่าง Armor Penetration นะครับ สิบ เมตร ยิงได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด มิลเนี้ยอะไรประมาณเนี้ยนะครับ คุณสามารถดูตรงนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยของเขานะครับ การเจาะเกราะเขาคือ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ที่ หนึ่งร้อย เมตร หนึ่งร้อยหกสิบแปด มิลลิเมตรที่ ห้าร้อย เมตร และ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า มิลลิเมตรที่ หนึ่งพัน เมตรนะครับ ก็ห่างกันแค่ ยี่สิบ มิลโดยประมาณนะครับ โดยเฉลี่ย การ reload นี้ผมคือยังไม่อันยังไม่มีการอัปเกรดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็เหลือแค่ สิบจุดสี่ วินาทีนะครับ การการพบตัว หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ กระบอกปืนนะครับ กระบอกปืนใหญ่ เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร พี เอ เค สี่สิบสอง นะครับ บรรจุกระสุนได้ ห้าสิบห้า นัดนะครับ และใช้ปืนกลที่อยู่ตรงนี้เห็นนะเล็กๆ ตรงเนี้ยเนี่ยครับ เจ็ดจุดเก้าสอง มิล เอ็ม จี สี่สิบสอง Machine Gun นะครับ บรรจุกระสุนได้ หกร้อย หกร้อย นัดนะครับ ก็โอเคสำหรับคันนี้ครับผมว่าถ้าด้านนั้นถ้าเอาด้านหน้าเข้าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ เป็นอะไรที่คุณต้องใส่ใจมาก เพราะรถถังคันนี้มันเตี้ยนะครับ คือรถถังของตระกูล Destroyer ตั้งแต่ ผมคิดว่าตั้งแต่แรกแหละ ตั้งแต่สต็อก A อันแรกแล้วยันยันถึง เอ่อ Jagdpanther เนี้ยนะครับ มันยังเตี้ยนะครับ ถือว่าเตี้ยมากนะครับ มันมันคือข้อดีอย่างหนึ่งที่ว่าถ้าสมมติว่ารถถังของคุณเตี้ย มันทำให้คุณหรือว่าเอ่อหลบหลีกหลบหลีกได้ดีนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน อ่า มันค่อนข้างจะ มันไม่สามารถหันปากกระบอกปืนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เพราะว่ามันหันได้แค่ แค่นี้เอง ไม่กี่องศาเองนะครับ ดังนั้นเวลาคุณโดนยิงข้าง หรือว่าล้อพัง หรือว่าเครื่องเครื่องยนต์ดับเนี่ย คือคุณใบ้เลยนะครับ คือคือคุณจบแล้วอะนะครับ มีแต่ดวงเท่านั้นอะที่จะซ่อมทันแล้วหัน หันปืนคุณไปหาพวกมัน ทันนะครับ อันนั้นแล้วแต่ดวงคุณจริงๆ อันนี้คือข้อดีและข้อเสียของรถถังประเภทประเภทแบบนี้ครับที่มัน ใช้ ที่มันหัน สามร้อยหกสิบ องศาไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันก็มาด้วยที่ว่าด้านหน้าแม่งหนามากนะครับผม ด้านหน้าหนามาก และก็พลังอานุภาพของมันในการทำลายล้างถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับ โอ้เย่ เอาดูซิ มาดูซิว่าในตรานี้นะครับว่ากับผมจะมีชีวิตรอดได้กี่นาทีนะครับ ก็คืออยู่กับว่าแล้วผมนี่จะมีดวงดีสักแค่ไหนนะครับ ไม่ใช่ฝีมือนะ ดวงล้วนๆเลย <laughs> ว่ามันจะมาทางเดียวกับผมหรือเปล่าก็เท่านั้นเอง ผมไม่สนใจว่าไอ้ objective มันอยู่ตรงไหนนะครับ <laughs> หรือว่าต้องทำอย่างไรที่จะได้ objective หรือทำทำภารกิจ หรือว่ายึดสถานที่อะไรผมไม่สนนะครับ ผมสนอย่างเดียวคือว่าผมจะเอาทำยังไงคนผม สามารถฆ่าพวกมันได้นะครับ แค่นั้นเอง มาดูครับรอบๆรอบๆคันเรานะครับ โอ๊ะกระตุก นี่ Tiger เอช วัน นะครับ คิดถึงจังเลยไม่เล่นมันนะเล่นไม่ได้เล่นมันมานานมากๆแล้วอะโอ้อะไรอยู่ข้างหน้ากูวะ คิดถึงมากนะ แต่ว่า อ่า มันผ่านมาละ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยววันไหนคิดถึงก็ค่อยกลับไปเล่นกับมันแล้วกัน คือเอาจริงๆนะคุณพอคุณอยู่ใน tier ที่สูงกว่าที่คุณเล่นเนี่ย เออ คุณรู้สึกว่า อะไรพวกนี้มัน อ่า ไม่ค่อยน่ากลัว แม้กระทั่ง เค วี สอง ผมยังกล้าประจันหน้ามันอ่ะ เอา เอา เอางั้นเลย เอางั้นดิ <laughs> เอาจริงๆอ่ะ ผมกล้าประจันหน้ามันอ่ะ ผมไม่กลัวแล้วอ่ะ แต่ว่าอานุภาพมันยังเท่าเดิม <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย ไอความ ไอเขาเรียกว่าไงนะ อ่า ไม่ใช่ความกระตือรือร้น เรียกว่า ความฮึกเหิม เออ ความฮึกเหิมอ่ะ มันหายหมดเลยอ่ะ <laughs> มันน่ากลัวจริงๆนะ เค วี อ่ะ ให้ตายเหอะ รถถังบ้าอะไรไม่รู้ แต่มันโหลดนานมาก แต่บางคนผมเห็นบางคนโหลด โหลดได้ถึงยี่ โหลดยี่สิบวินาทีเองอะ เท่ากับไอ เท่ากับนั่นเลยอะ คันนั้นอะ เขาเรียกว่า คันอะไรวะ คันนั้นอะ ไอ มอล ยี่สิบเป๊ะเลยนะ ยี่สิบเป๊ะๆเลยอะ ผมไม่แย่งลาดนะ <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันมาจากไหนอะ ผมเลยมายิงมันก่อน อาตีเอ้ย อาตี ผมไม่แน่ใจว่าอะไรอยู่ข้างหลังกูผมบ้างนะ ผมไม่อยากเสี่ยงอะ โอเค โอ้ย ผมเกลียดแหลกมากเลย โอ้โห เข้า ยิงออกไปก่อน โอเค มีคันหนึ่งอยู่ตรงนี้ผมเห็น เออ กูรู้พี่ว่ากูไม่เห็นหรือไงเนี่ย โห อะไรอยู่หน้ากูวะ อะ คิติคอล พลขับมันตาย ไทเกอร์อยู่ข้างหน้ากูเลย โอเค โอเค ถอย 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 ไทเกอร์อยู่หน้าผมเลย เป๊ะเลยอะตรงหน้าเราเลย โอเค ผม โอเค เดี๋ยวผม เอาคันนี้แล้วกัน โอ้ ชิปหายละ โอ้โห นัดสุดท้ายด้วย เออ เรียบร้อย <laughs> โอเค เร็ว วันนี้ตายเร็ว อ้ายยา เฮ้ย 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 ล่วง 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 แม่จ๋า แม่ล่วง ล่วง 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 อืม โอเค เอ้ย ทำไมกู เนี่ย ผมอยากเอาสำหรับคนที่แบบว่า อื้อหือ ผมว่าอยากได้เร็วๆนี้เลยพี่ อยากอะไรประมาณนั้นน่ะ โอ้ น้องเอ้ย ใช้ความอดทนน่ะ พี่ พี่เล่นได้ขนาดนี้ โดยที่ไม่ โดยที่ไม่ โดยที่ไม่เคยเติมมาก่อน <laughs> น้องก็น่าทำได้นะครับผม แถมน้องอาจจะมีเวลามากกว่าพี่ด้วยซ้ำไป เออ ไม่รอดละ โดนลุมยิง เออ เวลาคุณ modify วิจัยพวกไอ้พวกนี้นะครับ แนะนำให้เอา part ก่อนนะครับ ย้ำว่าเอา part ก่อน ไม่งั้นคุณไม่เหลือแน่ๆนะครับ มันอยู่หลังเขานู่นเลย เออ คิดดีเขาเฉยเลย Artillery ลง Artillery ลง มี ไอ เอส สองอยู่ตรงนู้นด้วย แม่เจ้า นี่คือตอนนี้ผมอยู่ในวงสงครามแล้วอะ Yes Tiger เอื้อ อะไรวะ ฆ่า Tiger ได้แล้วดันตายเพราะ Tiger เหมือนกัน เออ เจ๋ง ก็โอเค สรุปนะครับ รถถังคันนี้มันยังค่อนข้างที่ว่า เออจุดอ่อนมันคือด้านข้างแน่นอนอยู่แล้ว มันค่อนข้างจะลำบากมาก ถ้าสมมติว่าถ้าล้อคุณพัง เครื่องยุเครื่องยนต์คุณคุณดับอะไรอย่างนี้นะครับ และเรื่องด้วยที่ข้างในนี้มีพลประจำรถถังมีเพียงแค่สี่ท่านเท่านั้นนะครับ อ่า นี่นะครับ มีแค่สี่ท่านเท่านั้น แล้วก็ อ่า ถ้าใครอยู่ที่มุมเงยที่ดีกว่า เนี่ย มุมตรงเนี้ยนะครับ ก็คือยิงเข้าแน่ๆนะครับ มันลำบากตรงนี้ไง แล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะดูอานุภาพมันอานุภาพร้ายแรงนะครับ แต่ว่า อ่า อย่างที่ท่านเห็นนะว่ามันลำบากตรงที่ว่าถ้าสมมติว่าศัตรูมันมาด้านข้างอย่างเงี้ย มันคือ มันคุณคือขนมขบเคี้ยวของเขาชั้นดีเลย เอาจริงๆนะครับ เป็นรถถังที่คุณต้องเอาด้านหน้าเข้าอย่างเดียวแล้วหาจุดซุ่มยิงดีๆเลยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มีคน request เรื่องการเติมเงินมาคราวนี้ผม อ่า ผมเอาจริงๆนะผมไม่อยากเติมอะเอาจริงๆจังเลยอะแต่ว่า อ่า มันไม่คุ้มอะ <laughs> คือ คือมันไม่คุ้มจริงๆ คุณต้องศึกษาดู คุณต้องไปดูว่ากว่าเติมอะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าการเติมเนี่ย ผมพอจะไปตรงนี้กันนะ ถ้า ถ้าคุณอยากเติมนะ มันจะมีสองวิธีนะครับ ถ้าคุณ อันนี้ในกรณีคุณเล่นใน Steam แต่จริงมันคุณก็เล่นใน Steam มันบ่อยปะเออ นั่นแปลว่า อ่า ถ้าคุณเล่นใน Steam สองสิ่งที่เข้า เข้าเกมคุณได้ นั่นก็คือ Steam Wallet และก็เครดิต บัตรเครดิตของคุณนะครับ อ่า มีแค่สองอย่างนี้ ถ้าคุณอยากเติมแบบ เอ่อ Steam Wallet คุณก็ต้องไปเติม Steam Wallet กันก่อนนะครับ เพื่อที่จะซื้อ Golden นี้ เอ่อ Golden Eagle ได้นะครับ แล้วก็มากดตรงนี้ แล้วก็เข้าเหมือนเดิมอะ เหมือนซื้อเกมของคุณเลยอะ เป๊ะเลยอะนะครับ กดนู่นกดนี่ แล้วก็ยอมรับปบจบได้มาแล้วนะครับ Steam Wallet ของคุณก็ลดลงไป อันนี้ Golden Eagle คุณก็เพิ่มขึ้นมา อันนี้ในกรณีคุณเติม Steam Wallet นะครับ ก็ที่ผมบอกว่ามันไม่คุ้มเพราะตรงนี้แหละ <laughs> ถ้าคุณเติมทาง Steam Wallet อ่ะ ก่อนที่คุณจะซื้อเนี่ย คุณอย่าลืมว่ามันจะมีค่าธรรมเนียมอะไรของเขาอะไรของเขาด้วยนะครับ ก็ในคราวหน้านะครับผมก็เราอาจจะไปเจอกันอีกทีคือ Jagdpanther เลยนะครับใน tier สี่ ตอนต้นของฝั่ง Tank Destroyer นะครับ ก็เจอกันคราวหน้าครับผม เพราะว่าผมนายชื่อเหมือนเดิมนะครับ ก็อย่าลืมแบ่งเวลาทั้งเรื่องเล่นเรื่องเรียนและก็การทำงานนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าน่ารู้คุณค่าของเงินนะครับต้องเรียกอย่างนั้นดีกว่าเรียก รู้คุณค่าของเงินที่คุณใช้ไปนะครับ ถ้าเป็นไปได้สูงสุดหาเงินด้วยตัวเองจะดีจะดีมากๆนะครับคุณจะได้รู้ว่า คุณค่าของเงินที่คุณได้มาเนี่ย หามาในน้ำพักน้ำแรงของคุณเนี่ย มันมีค่ามากแค่ไหนนะครับ โอเคครับงั้นเจอกันคราวหน้าครับผมเพราะผมนายซีอุสเหมือนเดิมนะครับ